สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยจะชวนเพื่อนๆทำเมนูมูสช็อกโกแลตนะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ขายดีมากๆเลยค่ะ ใครที่กำลังมองหาเมนูสำหรับทำขายในช่วงเทศกาลแบบนี้แล้วแล้วก็ห้ามพลาดเลยนะคะ สูตรนี้ทำง่ายค่ะ แล้วก็อร่อย ไม่ต้องใช้เตาอบด้วย เราไปเริ่มต้นทำกันเลยดีกว่าค่ะเริ่มต้นทำฐานพายกันก่อนนะคะพลอยใช้คุกกี้รสช็อกโกแลตบดละเอียดนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เนยเดบิค ห้าสิบ กรัม นำเนยไปอุ่นให้ละลายนะคะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ จากนั้นนำมาใส่ในพิมพ์ได้เลย วันนี้พลอยจะใช้ถ้วยที่เป็นลักษณะทรงกลมแบบนี้นะคะพลอยจะใส่ตัวคุกกี้นะคะ เป็นฐานของมูสค่ะ กดให้แน่นๆเลยค่ะ สูตรนี้นะคะทำได้ประมาณ หก ถ้วย พอได้แบบนี้แล้วนะคะ นำไปแช่ฟรีซค่ะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีเรามาทำมูสช็อกโกแลตกันต่อเลยค่ะ วันนี้พลอยเลือกใช้เดบิค ดูโอวิปนะคะ ตัวนี้เป็นวิปผสมค่ะ ที่อร่อยเหมือนวิป dairy เลย มีส่วนผสมของ buttermilk ถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไม่มีรสหวาน แพ็กเกจแบบขวด ใช้งานง่ายเก็บสะดวกค่ะพลอยใช้ดาร์กช็อกโกแลตนะคะ สองร้อย กรัม เดบิค ดูโอวิป สองร้อย กรัม นำไปอุ่นให้ร้อนเลยนะคะ แล้วนำมาเททิ้งไว้ประมาณ หนึ่ง นาที ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เราก็จะได้เนื้อแบบนี้เลยทิ้งให้เขาเย็นสนิทสักนิดนะคะพลอยนำเดบิค ดูโอวิปนะคะ อีกส่วนหนึ่งนะ สองร้อย กรัม เป็นวิปที่แช่เย็นจัดเลยค่ะ น้ำตาลไอซิ่ง สี่สิบ กรัม กลิ่นวานิลา หนึ่ง ช้อนชา พลอยจะใช้ตะกร้อมือนะคะ ตีส่วนผสมไปเรื่อยๆเลย วิปของเขาจะข้นขึ้นนะคะ แล้วก็จะฟู ได้ยอดอ่อนประมาณนี้ค่ะนำตัวช็อกโกแลตที่เย็นแล้วนะคะ มาผสมได้เลย ผสมให้เข้ากันนะคะ เราก็จะได้เนื้อมูสช็อกโกแลตแบบนี้เลยค่ะ นำไปใส่พิมพ์ได้เลยนะคะ จากนั้นนำไปแช่ฟรีซค่ะ ประมาณ ยี่สิบ นาที ตัวมูสช็อกโกแลตนะคะ จะเป็นชั้นที่สองนะ ระหว่างนี้มาทำกานาดกันต่อเลยค่ะ ใช้ดาร์กช็อกโกแลตนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมค่ะ เนยเดบิค สิบ กรัม เดบิค ดูโอวิป หกสิบ กรัม นำไปอุ่นให้ร้อนนะคะ แล้วนำมาเทใส่แบบนี้นะคะ ทิ้งไว้ประมาณ หนึ่ง นาทีค่ะ ผสมให้เข้ากันได้เลย เราก็จะได้เนื้อประมาณนี้เลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ นำไปใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ จะเป็นชั้นที่สามนะคะ ตัวกานาชช็อกโกแลต จากนั้นนำไปแช่ฟรีซได้เลยค่ะ อีกประมาณ ยี่สิบ นาทีให้เขาเซ็ตตัว มาตีวิปปิ้งครีมสำหรับตกแต่งกันต่อเลย พลอยใช้เดบิค ดูโอวิปนะคะ สามร้อย กรัมค่ะ น้ำตาลไอซิ่ง สามสิบ กรัม กลิ่นวานิลา หนึ่ง ช้อนชา ตีจนขึ้นฟูแบบนี้เลยนะคะ เราจะพักส่วนนี้เอาไว้ก่อนนะคะ เราไปทำตัวซานต้าจากสตรอเบอรี่กันต่อเลยค่ะ นำสตรอเบอรี่มาหั่นแบบนี้นะ หั่นตรงขั้วออก แล้วก็ตรงปลายแบบนี้ค่ะ เราจะทำเป็นหมวกซานต้า ใช้หัวบีบทรงกลมนะคะ บีบวิปปิ้งครีมให้เป็นทรงกลมแบบนี้เลย วางสตรอเบอรี่ด้านบนแบบนี้ค่ะ ให้เป็นหมวก บีบตรงปลายนะคะ แล้วก็ใช้ช็อกโกแลตละลายค่ะ บีบเป็นตาแบบนี้ เสร็จแล้วค่ะซานต้าของเราน่ารักมากๆเลย มูสช็อกโกแลตของพลอยเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วนะคะนำวิปปิ้งครีมนะคะ มาบีบให้ทั่วๆแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนำตัวซานต้าสตรอเบอรี่ของเรามาวางตรงกลางแบบนี้ ตกแต่งด้วยมัชเมลโล่อันเล็กๆแบบนี้นะคะ ให้เป็นเหมือนหิมะค่ะโรยด้วยเกล็ดน้ำตาลสีสันสดใส เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูมูสช็อกโกแลตทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ พออยากให้เพื่อนๆลองทำกันนะ มีฐานคุกกี้ช็อกโกแลต มูสช็อกโกแลต แล้วก็กานาชช็อกโกแลต ปิดท้ายด้วยวิปปิ้งครีม บอกเลยว่าทานด้วยกันแล้วอร่อยมากๆเลยค่ะ ใครที่กำลังมองหาไอเดียสำหรับทำขนมขายช่วงนี้อยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ เคล็ดลับความอร่อยของเมนูนี้อยู่ที่เดบิค ดูโอวิปเลย ผสมเข้ากันกับช็อกโกแลตแล้วออกมาลงตัวมากเลยค่ะ ตัววิปปิ้งครีมมีความอร่อย หอมมันนม เหมือนวิปแดรี่แท้ๆเลย ไม่มีรสหวานในตัว ทานแล้วไม่มีไขมันมาเคลือบปากเลยค่ะ เพื่อนๆที่กำลังมองหาวัตถุดิบที่ดีและอร่อยพลอยแนะนำเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถหาซื้อเนยนะคะ แล้วก็เดบิค ดูโอวิปได้ตามร้านอุปกรณ์เบเกอรี่ใกล้บ้านเลยค่ะ หรือจะ inbox ผ่าน Facebook เดบิค Thailand ได้เลยพลอยฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆและถ้าลองทำขนมแล้ว อย่าลืมแวะมาอวดผลงานให้พลอยชมบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ